สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Estate Agent Simulator นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วด้วย แล้วก็ตอนนี้นี่ด้านขวานะครับทุกคนมีการแข่งขันรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเงินก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเรา จะดูหนังเป็นเพื่อนคุณภรรยาแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเขาเหงานะครับ ฉันจะดูหนังเป็นเพื่อนไปหรือเราดูหนังกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนเรื่องนะครับเป็นเรื่องเป็นนี่ดีกว่านะครับทุกคน แล้วก็วันนี้เนี่ย ผมจะซื้อบ้านหลายๆหลังนะครับ แล้วก็จะไปหาคนที่เขาช่วยเราเก็บได้นะครับทุกคน อ่ะวันนี้ไม่มีค้างค่าเช่าเหรอ หรือว่าออกไป2หลังเนี่ย เพราะว่าปกติ17หลังนี่ เดี๋ยววันนี้เอาแลมโบนะครับทุกคน วันนี้เราจะเอาแลมโบไปแข่งนะครับ ก่อนแข่งเดี๋ยวเราจะทำการ เก็บค่าเช่าแล้วก็ทำความสะอาดสำนักงานของเราก่อนนิดนึงนะครับ อันนี้พลาสติกนะครับ แล้วก็ ขวดแก้วนะครับ แล้วก็นี่ก็พลาสติกใช่ป่ะ โอเค แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวมาคุยกับคุณลุงสมจิตนะครับ คุณลุงสมจิตเก็บมาได้5หลังนะครับ ขอบคุณ แล้วก็นันทิดาเก็บได้มา5หลังนะครับ ขอบคุณ แล้วก็ส่วนคนนี้ล่ะ นันทิดาเหมือนกันเหรอ อันนี้ก็เก็บได้5หลังนะครับ ขอบคุณ แสดงว่า อีก2หลังผมว่านะ น่าจะเป็นการแบบหมดสัญญาซะมากกว่านะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนิดนึง หมดสัญญาไป1หลังนะครับ แล้วก็หลังไหนที่ไม่ได้เช่า หลังไหนเอ่ย เพราะว่าข้อมูลข้างบนมี17หลังนะ หรือว่ามันบั๊กผมไม่แน่ใจหรือว่าเพิ่งคืนเมื่อวาน ตอนเย็นๆน่ะ แล้วก็มันอาจจะบั๊กไว้หรือเปล่า อ๋อนี่ไงหมายเลข5ก็หมายเลข5หลังนี้ไง หลังนี้เบิ่มๆอยู่นะเนี่ย ราคาเนี่ยหลังที่5เนี่ย ราคาดีอยู่ แต่ผมว่ามันน่าจะบั๊กอ่ะ น่าจะมีแค่16หลังอ่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยมันเก็บมา15หลังใช่ป่ะ มันมีหลังเนี่ยเพิ่งหมดสัญญา แล้วก็หลังนี้ผมรู้สึกว่าจะใส่อันนี้ไปด้วยนะ เฟอร์นิเจอร์อ่ะ พวกอะไรนะ โน้ตบุ๊กอ่ะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปดูนะครับทุกคน เพราะว่า หลังนี้มันเหลือแค่5เหลือแค่4วัน โอเค ต้องรีบไปเก็บของแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราไป เอาแลมโบนะครับทุกคน นะ ไปแข่งสักนิดนึงนะครับ แล้วก็นี่นะครับทุกคน รถสำหรับขนสัตว์อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูก่อน แต่ผมยังไม่ทำเร็วๆนี้หรอกเพราะว่า ธุรกิจของเราอ่ะยังรุ่งเรืองนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน เป็นเกี่ยวกับการขนสัตว์นะครับเราต้องเอาคันนี้เนี่ย ไปขนสัตว์เพื่อมาเลี้ยงนะครับแล้วก็สามารถซื้อได้ตรงนี้แหละ ในราคา 50,000แต่เห็นเขาบอกว่ามันซื้อได้แค่4คันนะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราซื้อดูก่อนเนี่ยมันจะบอกว่า ไม่สามารถซื้อรถเพิ่มได้แล้วผมว่ามันน่าจะต้องขายคันใดคันหนึ่งอ่ะ ถ้าผมขายเนี่ยผมก็จะขายคันนู้นนะครับคันที่เป็น ของคุณภรรยา เพิ่งซื้อมานะครับทุกคนโอ้ยจะขายทิ้งซะละ คุณภรรยายังไม่ทันได้ขี่เลยอ่ะ แต่เราก็ขี่คุณภรรยาแล้วนะก็รู้ๆอยู่ว่าคิดอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับอันนี้ผมก็ลองมาเล่นดูละเดี๋ยวเรามาเล่นให้ทุกคนดูดีกว่าเป็นการ อันนี้นะครับก็คือแทงม้านะครับทุกคนเหมือนพนันม้านะ นี่คืออันดับนี่คือถ้าเราเลือกสีนะครับอันดับ1อันดับ2อันดับ3ถ้าเราเลือกได้มันก็จะได้เงินนะ อันดับ1เดี๋ยวผมแทงเป็น สีส้มนะครับแล้วก็อันดับ2ขอเป็นสีแดงนะครับ ส่วนอันดับ3ผมว่าเป็นสีเขียวนี่แหละนะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราแทงไปเลยตอนนี้คือ วิ่งนะครับตอนนี้สีเหลืองต้องได้ที่1นะ สีเหลืองอ่ะต้องได้ที่1ตอนนี้สีม่วงที่1นะครับเขียวมาแล้ว เฮ้ย แดงอันดับ6เลยนะครับ โห ไม่ทันรอบนี้โดนกินนะครับทุกคนเสียตังค์นะครับเล่นยากอยู่ เล่นยากเห็นไหม ไม่ได้สักบาทนะครับเสียตังค์ไปละนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามีการแก้มือนะครับ แก้มือเดี๋ยวผมเอาสีเขียวนี่แหละอ่ะอันดับ1แล้วก็สีม่วงนะครับแล้วก็ สีส้ม ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะแก้มืออีกตานะครับก่อนที่จะไปแข่งรถอ่ะ แล้วก็หลังจากแข่งรถเสร็จเนี่ยเราก็อาจจะต้องไป อะไรอ่ะเก็บกวาดบ้านหมายเลข5นะครับ โอ้ยไม่ใช่ละ สีส้มเดี๋ยว สีเขียวโอ้โหอยู่อันดับ4ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้นะครับทุกคนกินโดนกินอีกแล้วเล่นยากอยู่นะเล่นยากอยู่ อ่ะไม่เป็นไรนะครับถือซะว่ามาให้ทุกคนดูเป็นขวัญตาว่ามันเล่นยากอยู่นะโอเค มาถึงสนามแล้วเดี๋ยวเราเอาแลมโบนะครับมาขับ จอดตรงนี้นะครับ โอเค เราจะแข่งกับไบอันหรือเปล่า ไม่เอาไม่เอาไบอันน่าจะต้นแรงอ่ะหรือว่าลองดู ลองดูดีกว่านะทุกคนก็อาจจะอยากเห็นว่า แลมโบจะสู้รถไบอันได้หรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากินอาหารก่อนนะครับ มา สวัสดีคุณเป็นมือใหม่ที่อยากแข่งกับผมหรือเปล่า ใช่ผมอยากแข่งกับคุณโอเคถ้าคุณการันตีถ้าคุณเดี๋ยวนะมันแปลเพี้ยนๆนะครับ น่าจะบอกว่าถ้าคุณชนะฉันเดี๋ยว คุณจะสามารถยึดรถของฉันได้โอ้โหยึดแค่ แต่คุณต้องจ่ายในราคา 10,000 เพื่อแข่ง เดี๋ยวอันนี้คือถ้าชนะยึดรถแต่ถ้าแพ้เราเสียรถหรือเปล่า ไม่เป็นไรเงินรวยซื้อนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ถ้าเสียเราก็อาจจะซื้อเอา ไปออกตัวโอ้โหไม่ได้นะครับไบอันโอ้โหไบอันออกตัวแรงอ่ะ ออกตัวแรงจัดเดี๋ยวก่อนเราต้องติดในตัดนะครับนาทีนี้ ไบอันตอนนี้นำนะครับแล้วก็รู้สึกว่าสนามมันจ่านี้ใช่ไหมปรับปรุงใหม่ใช่ไหมเนี่ยดูดิหลุดง่ายมากเลย หลุดง่ายนะครับทุกคนหลุดง่ายมาก โอ้ยไบอันเฮ้ยแต่ว่า ไบอันก็ไม่แรงนะไม่ค่อยแรง แรงสิไม่แรงที่ไหนมันแรง โอเคโอ้โหแต่ว่ามีรอบเดียวนะคือไม่มีการแก้ตัวถ้าเกิดเราแซงไม่ได้ก็คือ จบ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะเสียรถหรือเปล่าอ่ะโอ้โห อ๋อดิฟไกลได้ด้วยโอเค มันดิฟไกลเลยนะ โอเคอย่างนี้นี่เราอาจจะติดอันดับหนึ่งได้ในอนาคตนะครับทุกคน อันนี้คือลองซ้อมๆอ่ะนะ เสีย 10,000 เลยนะ ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราก็เก็บมา อันดับ2นะครับไบอันเราชนะไม่ได้นะครับ โอเคเราออกไปก่อนเราออกตัวไปก่อน ชนไปก่อนนะทีนี้ชนไปก่อน ชนไปก่อนนะครับ อุ้ยมีแลมโบด้วยและมีแลมโบด้วยกับเราเนี่ยเห็นปะ นี่ครับนี่ครับทุกคนโอ้ยโอ้นี่ไง checkpoint อยู่ checkpoint ก่อนโอ้ย checkpoint โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ยมันขับยากนะครับทุกคน ที่ว่าปรับเซิร์ฟมาหรือว่าเราอาจจะเอารถอีป๋องมาแข่ง นี่อยู่อันดับ4นะครับโอ้ค่อนข้างเล่นยากอยู่อ่ะ แต่ไม่เป็นไรมันมี2รอบยังมีการแก้ตัวเกิดขึ้น เราต้องติดในตัดเฮ้ยนี่มันแหกโค้งนี่ เฮ้ยมันแหกโค้งเดี๋ยวก่อน เอาแล้วอันดับ3แล้วนะครับทุกคน ติด1ใน3ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ในตัดแต่ว่ามันต้องได้ที่2หรือไม่งั้นก็ที่1เป็นดีที่สุด จังหวะนี้แหกโค้งไปด้วยสิอยู่อันดับ2แล้วก่อน อันดับ1ต้องเป็นของเราติดในตัดนี่ในตัด นี่นะครับนี่ไงชนแล โอ้ยปิวเดี๋ยวก่อน โอ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันเล่นโกงอ่ะ ค่อนข้างที่จะขับยากอยู่ โหยากอ่ะทุกคนยาก ยากจัดเพราะว่า แลมโบมันค่อนข้างที่จะแรงไง มันดีฟอ่ะตอนมันดีฟอ่ะมันแรงแล้วมันหลุดโค้งแล้วก็มืดค่ำแล้วด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาลอง รอบใหม่ รอบนี้ถือซะว่า เลือกน้ำจิ้มนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเราเบรกอย่างนี้ได้ใช่ป่ะเนี่ยเบรกไม่ได้คันนี้โอ้โหพุ่งชนแหลกเลย จากจะที่1อยู่แล้วเชียว ติดอันดับ5นะครับไม่ได้ตังค์ เสียใจอย่างแรงนะครับทุกคน โอ้โห แหกโค้งบ่อยอ่ะทุกคนคันเนี้ย ไม่เป็นไร นี่ไงชนแหลกเลย โหไม่เอาละ ไปทำงานสุจริตดีกว่า เอาแข่งเพื่อความสนุกนะครับทุกคน เราจะแข่งเพื่อความสนุกอ่ะแต่เราไม่ต้องเครียดไปเดี๋ยว นู่นไง เราต้องไปบ้านหมายเลข5ใช่ปะ ไปทำความสะอาด เอ๊ะแล้วก็เมื่อกี้บ้านหมายเลข5เดี๋ยวนะมัน กี่วันเนี่ย มันมีสัญญาเช่าอีกกี่วันขอดูก่อนนะครับทุกคน สัญญาเช่าบ้านหมายเลข5นะครับ บ้านหมายเลข5อยู่ได้4วัน เฟอร์นิเจอร์เต็มเลย โอ้โห เอาแล้วแล้วก็ ยังไงอะทุกคน บ้านของเราก็ยังไม่เสร็จอะนะไม่งั้นเราจะเอาเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้เนี่ย ไปใส่บ้านเราไง บ้านที่เราปลูกใหม่อะ เอาไงดีหรือว่าจะต้องทิ้งเหรอ โอ้เสียดายเลยเนี่ยทิ้งอ่ะ แต่ทำไงได้อะ มันก็คงทำกำไรให้เราได้แล้วแหละหลายตังค์อยู่อ่ะ ก็ทิ้งไว้ตรงนี้โหมูลค่าเยอะเลยนะ แต่ก็หลังนี้ก็ให้เราเยอะอยู่นะ หลังตั้ง 24,000 เนี่ย 24,000เลยอะแต่ก็อยากได้ไอ้โน้ตบุ๊กอะไปใส่บ้านใหม่อะแต่บ้านใหม่ยังไม่เสร็จ แล้วก็บ้านใหม่รู้สึกว่าจะเสร็จนานมากเลยนะ บ้านหลังนี้ผมว่านะ อีก4วันเนี่ยผมว่าบ้านเนี่ยน่าจะเสร็จทันนะครับทุกคน ผมอาจจะยังไม่ปล่อยให้เขาเช่านะครับ จนกว่าอีก4วันน่ะ นะ4วันบ้านใหม่เสร็จเนี่ยเราถึงจะ เอาโน้ตบุ๊กออกนะครับทุกคน ผมว่าน่าจะไม่ได้เช่าละหลังนี้เนี่ย ผมเสียดายโน้ตบุ๊กนะครับทุกคน แล้วก็เราก็จะไปใส่ในที่เป็น บ้านที่เราสร้างใหม่นะ บ้านที่เราสร้างใหม่มันก็จะเสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าอีกกี่เปอร์เซ็นต์ มันเสียดายมากเลยอ่ะ โอ้ ตั้ง 45 เครื่องเลย เดี๋ยวไปดูบ้านใหม่ก่อนนะครับทุกคน แต่คันแลมโบค่อนข้างที่จะขับยากนะ ดูดิ มันขึ้นฟุตบาทนิดนิดเดียว ก็ ติดแล้วนะครับทุกคน บ้านเราใกล้เสร็จหรือยัง นี่ไง เนี่ยเสร็จทันเสร็จทันเนี่ย อีกกี่วันเนี่ย ขอมาคุยกันดิเร่งให้หน่อยได้ไหม 84% แล้ว เดี๋ยวขอดูก่อน พรุ่งนี้น่าจะมีบ้านเป็นของเราแล้วนะครับทุกคน ไปๆกลับบ้านไปนอนพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะได้ขน อะไรอ่ะ โน้ตบุ๊กนะครับทุกคน มาตรงนี้แล้วก็ไอ้บ้านหลังนั้นน่ะเราอาจจะต้องปล่อยเช่าเป็น แบบไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไปนะครับ น่าจะได้อยู่หลายตังค์อยู่ โอเค กลับบ้านไปนอนก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวรอบต่อไปเราอาจจะต้องเอาคันนี้ไปลองนะครับนะ แล้วก็อาหารหมาให้ด้วยอ่ะ ได้ XP 30 XP เลยนะ อาหารหมาเนี่ย โอเคที่รัก วันนี้เหนื่อยมากเลยเสียตังค์ด้วยอ่ะ ที่รักอยู่ไหนอ่ะ ที่รักทำงานอยู่ข้างบนแน่นอนเลยอ่ะ ที่รักเขาไม่ว่าใช่เปล่าอ๋อนี่ไง ที่รักไปไหนที่รัก วันนี้ สบายดีไหม อ๋อโอเคไม่เป็นไรจะนอนละนะครับทุกคนเหนื่อยมาก คุณตาสมจิตเก็บได้มาเท่าไหร่เก็บได้มา5หลัง โอเค คุณนันทิดาเก็บได้มากี่หลัง5หลัง ขอบคุณ คุณนันทิดาเฮ้ยทำไมมันชื่อซ้ำกันเหรอ อันนี้ทำไมเดี๋ยวนะ มันหายไปตั้ง3หลังนะ ผมว่าหมดสัญญาอีกแน่นอนอ่ะ หมดสัญญาเช่าอีกแน่นอน นี่ไง2หลัง นะครับ2หลัง หมายเลข5กับ34หมายเลข5กับ34 34เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่า34มันหมดเท่าไหร่นะหมดหรือยัง จริงเหรอ34ไม่มีข้อมูลเหรอ34อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน อยู่ไหนก่อน34อยู่ไหนก่อน34อ๋อนี่ไงอีก3วัน อ๋อ34ก็อีก3วันนะครับทุกคนหมดสัญญา เดี๋ยวเราไปดูเฟอร์นิเจอร์ก่อนว่า ตอนนี้เนี่ยมันมีหรือเปล่าแต่ว่าหมายเลข5นี่คือ ยังปล่อยไม่ได้นะครับทุกคนยังปล่อยไม่ได้ หมายเลข5ยังปล่อยไม่ได้เพราะว่า มีโน้ตบุ๊กอยู่เยอะนะครับทุกคน แล้วก็เราเตรียมรถกระบะมาแล้วนะครับทุกคน หมายเลข5กับ34ใช่ปะ เฮ้ย34อ๋อ34อยู่ข้างหน้า หมายเลข5ขอ เอาโน้ตบุ๊กออกสัก5อันนะครับ เพราะว่าที่เอาไปไม่ได้คือ มันเต็มนะครับทุกคนอ่ะ ก็คือกระบะนี้มันใส่ได้ถึงแค่45ชิ้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ย มันใส่ไปแล้ว40ไง ก็เก็บได้อีกแค่5ชิ้นนะครับ โอเคน่าจะหมดละนะครับทุกคน เต็มละนะครับ กระบะเราเต็มละตอนนี้บ้านหมายเลข34 34เนี่ยอยู่ข้างในนะครับ อยู่ในเลยแล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็จะหาคนเช่าแล้วแหละนะครับ ก็คือหาบ้านเช่าแล้วก็หาคนเก็บด้วยนะครับทุกคน เอาหมดนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ย34หลังนี้โอเค เฮ้ยแต่ว่าทำไมบ้าน เดี๋ยวก่อน นี่มีหรือเปล่า อ่ะนี่มี9ชิ้นไม่เป็นไร ได้อยู่ ก็9ชิ้นแต่ว่าเป็น เฟอร์นิเจอร์ราคาไม่แพงนะครับผมให้ได้อยู่อ่ะ แต่ว่าสกปรกมากเลย อาจจะแถมกับเจ้าของบ้านไปนะครับ พอดีมีตังเหลือๆครับ ก็คือให้เขาเป็นค่าเก็บขยะแล้วละกันนะครับ คือซะว่าผมมีเงินอ่ะ ทำอะไรไม่น่าเกลียดนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับอ่ะ เรียบร้อยนี่ปล่อยในราคา 3,000 ก็แล้วกันถูก34ราคา 3,000 นะครับ เดี๋ยวอีกกี่วันนะ34 34เหลือ3วันนะครับไป เดี๋ยวเราจะหาบ้านเช่าแถวๆนี้นะแล้วก็ จะหาคนเก็บด้วยนะครับทุกคนผมจะเก็บถึง5เลยดีกว่า ทำไมยังไม่เสร็จอ่ะโหพรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้แน่นอนเลยนะอ๋ออีก2ชั่วโมงได้สิรอ หาแถวๆนี้แหละอ่ะ เอาคนนี้นะไม่ได้ไม่เป็นไร คนนี้ล่ะ อยากไปทำงานกับผมบ้า โหไม่มีใครอยากไปทำงานกับผมเลยเหรอฮะเอ๊ะคนนี้รู้สึกว่าจะยังไม่เคยเอาไป ต้องเอาไปสักหน่อยละนะครับ เสนอใหม่ได้นะครับทุกคนเราออกแล้วก็กดคุยใหม่มันก็จะสุ่มอีกนะครับทุกคนเราจะเอาคนนี้แหละนะครับในราคา5หลังอ่ะ5หลังอ่ะ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวขอดูก่อนสิ โห1หลัง20ไม่เอาอ่ะจะเอาให้แกเก็บ5หลังอ่ะ ยอมหรือเปล่า4หลัง300โหไม่เอา เดี๋ยวจะไม่จ้างซะเลย3หลัง180โหอะไรเนี่ย5หลังได้ไหมอ่ะเราทำอย่างนี้ได้นะ ตอนนี้คือเกมมันยังนี่อยู่อ่ะ ไม่เอาอ่ะ ตอนนี้เราก็เก็บได้ถึง20หลังแล้วนะ20หลัง เดี๋ยวตอนนี้เอาสัก4ก็พอให้มันเก็บ4ก็พอนะ ให้มันเก็บแค่4ก็พอเนี่ยบ้านน่าจะเสร็จละ โอเคตอนนี้เราสามารถให้เขาเก็บได้ถึง24หลัง โอเคตอนนี้นี่บ้านเราก็สำเร็จแล้วนะครับ สำเร็จแล้วเย้เดี๋ยวเรามาดูว่ามีข้อความมาบอกว่า เราเนี่ยให้ทำการสร้างบ้านให้คุณเสร็จแล้วโอเคไม่มีปัญหา Thank you นะครับในช่างใหญ่ขอบคุณ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนิดนึงนะครับสามารถจุของได้45ชิ้นเลย หลังเบิ่มๆเลยนี่ โอเค เดี๋ยวเราซื้อที่ก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วก็ ค่อยมาทำความสะอาดตอนกลางคืนก็แล้วกัน เอาหลังที่มันเบิ่มๆหน่อยนะ หลังนี้นะครับหลังนี้เนี่ยราคา 29,000เหรอ อ๋อเราก็ยังต้องต่อเหมือนเดิมนะครับการค้าขายเนี่ยมันต้อง ต่อรองราคา เดี๋ยวกดผิด เราอาจจะต้องต่อราคานะครับมันสูงไปหน่อยอ่ะ เหลือสัก 27,000ได้เต็มที่แล้วนะ ถ้าได้ก็เอาถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาโอเค ได้มาอีกหลังแล้วนะครับทุกคนเป็น19หลังละก็คือบ้านเราด้วยนะ บ้านเราเลขที่เท่าไหร่อ่ะสวยหรือเปล่า นะ ผมก็ยังงง สวยหรือเปล่าแล้วก็หลังนี้เลขอะไร36อ่ะ บ้านเลขที่36โอเค หลังนี้ขายเท่าไหร่ไม่ใช่เช่าดิ 15,000 เหรอ 15,000 เนี่ยราคาก็ยังสูงไปนิดนะครับ 13,000 13,000นะครับถ้า 13,000 ได้เอาเลยไม่ต่อละ โอ้ คุณลุงใจร้ายไปหรือเปล่า เอา 14,000 แล้วกันนะ 14,000 ถ้าได้ก็เอาถ้าไม่ได้ก็กลับบ้านไป โอ้ยคุณลุงจะเอา 15,000 เลยเหรอ ไปยอมแพ้เลย โอเคไม่เป็นไร เราได้มา2หลังนะครับ แต่หลังนี้เราไม่ต้องทำความสะอาดนี่ โอเคเดี๋ยวเรามาจัดการตรงนี้ก่อน จัดการตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน อาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เยอะอะครับ โน้ตบุ๊กเยอะนะครับทุกคน ไอ้หลังนี้มันเป็นหลังของเรานะเราอาจจะใส่โน้ตบุ๊กไว้ข้างใน กลางๆก็ดีนะครับทุกคนกลางๆอ่ะ มันจะได้เห็นขยะแล้วก็เก็บกวาดง่ายนะครับทุกคนอ่ะ 19,000เหรอ 19,600 ก็แล้วกันนะ หรือว่าเอา 19,000 เพราะเป็นบ้านของเราเองนะ 19,000 ได้หรือเปล่าโอ้โหบ้านหมดเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราเอา 19,000 ก็แล้วกันนะเลขสวยๆเดี๋ยว ลบก่อน นี่มันมีราคาขายนะทุกคนเห็นไหม ใครที่ ไม่รู้นะบอกเลยนะเคยเผลอติ๊กตรงนี้คือ เป็นราคาขายนะครับ 19,000 เนี่ยเราจะต้องติ๊กในการเช่านะครับนี่ เป็นมูลค่าการเช่ารายวันนะครับ แล้วก็มาเป็น 19,000 นะครับ แล้วก็ลงรูปไปรูปนี้นะครับ19,000 19,000 ก็อยู่ในระดับหนึ่งอะนะโอเคสวยงาม ปะ เดี๋ยวเราไปนอนนะครับทุกคนแล้วก็โอ้โหรู้สึกว่าบ้านมันค่อนข้างที่จะหมดเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวขอดูอีกทีว่าบ้านหลังไหนจะได้ทำทีเดียวนะครับ บ้านหมายเลข5อาจจะต้องไปเก็บ12ด้วย1ด้วยโอ้โห หมดเยอะเลย บ้านหมายเลข12กับหมายเลข1นะครับที่หมดสัญญานะครับ แล้วก็เหลืออีกกี่วันก็ยังไม่รู้นะไม่ได้ดูด้วยเดี๋ยวไปดูบ้านก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวอาจจะต้องมาซื้อเพิ่มนะครับอีก2หลังนะครับ ทำเป็นอีก2หลัง เมื่อกี้หมายเลข1กับหมายเลขอะไรนะ12เหรอใช่ปะ12น่าจะอยู่ในนี่หลังนี้หลังนี้ เฮ้ยหลังนี้รู้สึกว่าจะใส่เฟอร์นิเจอร์ไปอยู่นะ แมลงสาบจัดกันด้วย 8,300 นะครับ 8,300 บ้านหมายเลข12นะครับ บ้านหมายเลข12 8,300 นะครับทุกคนส่งโฆษณาไป แล้วก็บ้านหมายเลข1นะครับทุกคนน่าจะอยู่โซนหน้าๆเลยแหละ แล้วก็หมายเลข5เดี๋ยวอาจจะต้องเอา โน้ตบุ๊กออกนะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วก็มาตรงนี้นะครับต้องรีบเก็บนะครับแล้วก็ เราจะได้ขายพรุ่งนี้นะครับทุกคน พรุ่งนี้นี่น่าจะประมาณ5หลังนี่จุกๆเลยนะครับทุกคน แมงสาบจัดการด้วยผนังนะครับพวกใครก็ไม่รู้นะครับ ที่เหลืออีก 8% อยู่ข้างบนนะครับ อ่ะอีก 4% อ๋อขวดพวกนี้ก็น่าจะได้ละ โอเคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวประกาศขายเลยเหลืออีก12วันบ้านหมายเลข1ในราคา 6,500 นะครับ ลงโฆษณาไป เพราะว่าตรงนี้แถมครับแถม รู้สึกว่ามันบั๊กนะขยะเห็นปะ บางทีขยะมีนะแต่มันขึ้น 0% แล้วอ่ะ มันบั๊กแน่นอนนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านนะครับทุกคน ในที่สุดวันนี้เราก็ทำบ้านเสร็จแล้วหลังหนึ่งอ่ะหลังแรกของเราอ่ะนะครับ เป็นกรรมสิทธิ์ของเราเองแล้วก็ เดี๋ยวเราไปจอดนู่นนะครับ นะคืนนี้อยู่กับเราเถิด ไป ปิดไฟ สองน้ำแตกนะครับทุกคน วันนี้มีการแข่งขันอีกแล้วโอ้โหมีคนมาสนใจ ราคาบ้านที่เราเสนอเป็นอย่างมากเลย โอ้ราคานี้สวยด้วยกัน ราคาบ้านนี้สวยนะครับ ราคา 8,000 นะครับ ยินดีต้อนรับแล้วก็อยู่6วัน จัดไปรีบขายนะครับทุกคน 3,000 ราคาถูกใช้ได้ จัดไป โอ้ยคุณยายเดี๋ยวก่อนขายบ้านนี้ก่อน คุณยายสนใจบ้านหลังนี้เหรอ อ๋อคุณยายบอกว่าช้าไป จะทนไหวเอาไป 28 วัน 3,700 ไหวไหมโอ้ราคาถูกรีบเอามาเลยโอเค แล้วก็ไอ้นี่เหรอ อ๋อคุณสมศรีคุณต้องการเช่าห้องกี่วัน 12 วันนะครับในราคา 19,000 ไหวเปล่า ได้ 11,000 ไปปฏิเสธไป โอ้หลังนี้ขายแพงอ่ะ ขายไม่แพงหรอก มันเป็นของผมไหม อ๋อเราจะต้องขายให้ได้อะทุกคนเพราะมันไม่มี ในหน้านะครับอ่ะ16 วันนะครับทุกคน 19,000 นี่ไง 19,000 ขายออกแล้วนะครับหลังเนี้ย โอเคก็ได้ อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับทุกคน โอเคแล้วก็ ตรงนี้นะครับกดแล้ว เก็บตังก่อนนะครับเก็บตังก่อน สวัสดีคุณสมจิตคุณเก็บได้ถึง5หลังขอบคุณ คุณนันทิดาเก็บได้5หลัง thank you man สมสันโหชื่อ โคตรจะยากเลยไม่มีเก็บค่าเช่าในวันนี้แสดงว่ายังไม่มีเวลา แล้วก็เนี่ยนันทิดาอีกแล้วนี่ก็คือนันทิดาอีกแล้วชื่อซ้ำกันเยอะแยะเลย เนี่ยนี่ก็นันทิดาแต่นี่มีเก็บหรือเปล่า2หลัง โอเคก็บ้านที่มันขายเนี่ย มันเพิ่งไปอยู่กันวันนี้ไงนะครับ เอาละครับสำหรับ Estate Agent Simulator ใน part นี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปบ้านก่อนก็แล้วกันนะครับบ้านหลังใหม่ของเราอะ